ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าหนุ่มโรงงานคอมเมนต์กับนักมวยแล้วก็ใช้มีดแทงเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีคนเจ็บเป็นใครอะไรยังไงครับเมย์
คนเจ็บนะคะชื่อนายวันชนะค่ะอายุ26 ปีค่ะ21 ปีค่ะโดยครั้งนี้เนี่ยมีผู้ก่อเหตุทั้งหมด6คนด้วยกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มนักมวยที่เป็นกลุ่มคนเจ็บกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นโรงงานซึ่งอยู่ตลาดฝั่งตรงข้ามเขามีการนั่งก๊งเหล้ากันแล้วคอมเมนต์กันค่ะสุดท้ายก็เลยมีการทะเลาะเปิดฉากใช้มีดแทงค่ะ
โอ้โห วงจรปิดใครเป็นฝ่ายเจ็บครับเมย์
ทางด้านของฝ่ายนักมวยเป็นคนเจ็บค่ะใช่ค่ะก็จะเห็นว่าในวันที่ 10นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจะเห็นกลุ่มนักมวยนั่งก๊งเหล้ากันอยู่แล้วสักพักเนี่ย
เอาเหรอ นี่
ค่ะนั่งก๊งเหล้ากันตอนประมาณเที่ยงคืน35 นาทีก็นั่งกันอยู่คนละฝั่งแล้วก็มีการเปิดเพลงปรากฏว่ากล้องวงจรปิดตัวต่อมาคราวนี้เริ่มมีปากเสียงกันแล้วค่ะกลุ่มวัยรุ่นโรงงานเนี่ยพยายามมาพูดจาท้าทายไหมคะในวงสีน้ำเงิน ทะเลาะกัน
ฟังเสียงหน่อย
กันพูดไม่รู้เรื่องแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะจะเห็นว่าจู่ๆเนี่ยในกลุ่มโรงงานคนหนึ่งที่วงสีแดงมีมีดเนี่ยวิ่งถลาเข้าไปในกลุ่มของทางด้านนักมวยซึ่งมุมนี้เราจะไม่เห็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเสาบังแล้วเขาวิ่งหนีใช่ค่ะ
อ๋อหนี ไอ้ตู้ตุ๊กตาบัง
ใช่ตุ๊กตาบังอยู่แล้วก็มีการวิ่งหนีค่ะลุกขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็มีการไล่กลับเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม
นี่แล้วก็มีกลุ่มนักมวยเนี่ยนะคะเริ่มมีการโทรศัพท์ค่ะเพื่อที่จะตามเพื่อนมาอยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
โอ้ย นี่ เดี๋ยวตัดเสียงไปที่วันชนะคนเจ็บก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้อ๋อล่าสุดเราไปเจอคุณวันชนะด้วยคนเจ็บกลุ่มนักมวยที่โดนแทงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดคุณวันชนะเองเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเขาเนี่ยไปนั่งกินกันอยู่หน้าตลาดโดยตอนกินเนี่ยคู่กรณีนั่งมองหน้าเหมือนจะหาเรื่องผมหลังจากนั้นเนี่ยพวกผมก็เปิดเพลงฟังคู่กรณีก็เอาลำโพงเปิดเพลงมากบผมอีกผมก็เลยเบาลงหลังจากนั้นพอพวกผมเบาลงเขาจะเหมือนกับเปิดเสียงดังขึ้นจากนั้นผมก็เลยโยนขยะทิ้งข้างทางกลุ่มนั้นตะโกนด่ากลับมาบอกมีถังขยะทำไมไม่ทิ้งผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมล่ะพี่ปรากฏเขาด่าผมโดยการให้คำว่ารวยนี่แล้วเขาก็ใส่ผมเลยหลังจากอวยพรว่ารวยเสร็จเห็นบอกตัวเองโดนแทงผมก็ต่อยในฐานะนักมวยสวนไปหนึ่งหมัดไหนฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับนั่งกันสี่คนนั่งดื่มนั่งคลายเครียดนั่งดื่มอะไรกันนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเขา มองเราแบบมันจะหาเรื่องเราอยู่แล้วครับ ใช่แล้วก็นั่งเรากินปกติเขาก็เราเอาลำโพงไปเปิดเพลงก่อน ใช่ทีนี้เขาเอาลำโพงมาเปิดเพลง แบบของเขาอะของเราก็ ฟังเราไปเรื่อยอย่างเงี้ยนี่เขาเร่งเสียงขึ้นใช่ไหม พอเขาเร่งขึ้นเราก็เบาลง พอเราปิดปุ๊บเราฟังเขาใช่ไหม พอเราฟังเราบ้างเงี้ยแบบมันเปิดทับกันไปทับมาไงพี่ ใช่ครับ แล้วก็ฟังไม่พอใจผมก็โยน ไอ้พวก ไอ้เศษถุงครับ ไปข้างทาง เขาว่า
เห็นบอกว่าน้องเองเป็นนักมวยสจเล็กเมืองนนท์นะครับฉายาเสือภูเขาสจเล็กเมืองนนท์ต่อยมวยตั้งแต่12นี่และสุดท้ายยังไงก็แพ้มีดฮะโดนมีดเข้าไปเนี่ยนะฮะล่าสุดฝั่งพวกแก๊งคนก่อเหตุและเป็นเพื่อนคุณหนุ่มบอกกับเราเนี่ยนะครับว่าเรื่องมันเกิดจากไม่ใช่ลำโพงพี่บุหรี่ซองเดียวฝั่งนักมวยเขาจุดบุหรี่แล้วโยนทิ้งขยะข้างทางเขาโยนทิ้งข้างทางรุ่นน้องผมก็เลยถามบอกพี่ทำไมทิ้งแบบนี้เขาก็ด่ากลับน้องผมก็เลยด่าคืนจากนั้นนักมวยมาต่อยก่อนพวกผมสู้ไม่ได้เลยไปเอามีดปอกผลไม้แทงนักมวยเพื่อป้องกันตัวถ้าสมมตินักมวยจะแจ้งความเอาผิดผมผมก็จะแจ้งความเอาผิดนักมวยเหมือนกันแล้วพวกผมก็ไม่กล้าออกบ้านกลัวนักมวยต่อย
สี่ครับสี่คนครับ ไปนั่งดื่มสังสรรค์ครับ มีเรื่องเพราะซองบุหรี่ซองเดียวครับ
ทำไมคะ
เพราะไอ้ฝั่งนักมวยอ่ะเขาจุดบุหรี่แล้วเขาโยนขยะทิ้ง แล้วฝั่งเพื่อนผมไปเตือนว่าพี่ครับ ห้ามทิ้งขยะแบบนี้ พี่เก็บดีๆหน่อยประมาณแล้วเขาไม่พอใจประมาณนั้นครับ
ค่ะ
แล้วก็รุ่นน้องผมอีกคนนึงเขาฝั่งนักมวยเขาพูดจาไม่ดีแล้วก็
ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ